อืมอากาศดีนะเนาะอย่ามาจับ เฮ้ยจะทำอะไรนุช อ๋อลูบหัวใช่ไหมได้ได้ลูบหัวได้นะแต่อย่ามา จับขาบอกก่อนนะต้องขออนุญาตก่อนรู้ไหม อืมจะจับก็จับแฮ่
โอ้ย เขาก็จับนิดๆหน่อยๆทำเป็นห่วงตัวนะหนวด ดีกว่าไม่มีใครมาจับนะหนวดนะ ให้เขาจับเถอะนิดหน่อยเองไม่เป็นไรหรอก
ดูนิดหน่อยอะไรเราดูสิเนี่ย พอให้จับนิดจับหน่อยก็มาอะไรเนี่ยเริ่มแล้ว อ่ะดูดู จับจมูกอีกโอ้โห อืม เห็นเราเป็นไรนุช
เขาเห็นเป็นแมวขี้เหร่ไงล่ะเขาก็เลยมาแกล้งไง <laughs> ไม่รู้ตัวอีกเหรอ
อืมแล้วดู พอมาลูบๆคำคำทำให้เราง่วงนะนุชนะ มาเกาให้เลยอืม เกาดีๆล่ะนุช เออ ดีดีดีอืม
ฮะ โอ้มี มีเกาแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ย โอ้ยน่าอิจฉาจังเลย เราอยากมีแบบนี้มั้งอะหนวด เราหาได้ไหมเนี่ยแถวนี้มีไหมเนี่ย โอ้หานุชมาเลี้ยงบ้างดีกว่า โอ้ อยากเลี้ยงนุชแล้วเนี่ย
<laughs> มันอยู่ที่ความหล่อละเท้า ดูเรานี่ดีเดี๋ยวเอาเอาเอามาเล่นอีก เผลอไม่ได้มันใบบัว อย่าทำเรา อย่ามาบีบคอเราโอ้ยดูมาจับเหนียงเราอีกโอ้โห พอใจยัง
ฮะ ต้องโดนจับเหนียงด้วยแล้วเนี่ยโอ้ย อย่างนั้นเท้าขอไปดีกว่า ไม่เอาละ ไม่อยากเลี้ยงนุชละเออ เท้าอยู่ตัวเดียวนั่งดู หนวดไปก็ตลกดี <laughs> ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้นะนุชเนี่ย เออ อย่างนั้นไปแหละเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่นะหนวดนะ เออถ้าคิดถึงเดี๋ยวมาหาแล้วเจอกันนะ ไปกัน
เอ้าโอ้เทาโอ้เทาไปซะแล้ว อย่างนั้นเราต้องไปนอนก่อนนะนุชนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อืม ก่อนไปขอจิกกล้องนิดนึงก่อนโชว์ความหล่อเราหล่อไหมครับ เราหล่อไหมครับนุชครับ <laughs> แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย